ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์นะครับ ฐานะที่ปรึกษากรรมาธิการครับ ท่านประธานครับ ต้องขอขอบคุณท่านประธานรัฐสภาไทยแห่งนี้และวันนี้ขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านรวมถึงท่านผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ที่บ้านปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้นับเป็นวัน ดีครับเป็นฤกษ์ยามวันดีที่ รายงานของกรรมาธิการของเรามีคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์เป็นครั้งแรกที่สภาผู้แทนราษฎรเราได้นำปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มาคุยในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งท่านประธานกรรมาธิการได้พูดไปแล้วว่า ไม่ต่ำกว่า6,100,000 คนตัวเลขนะครับ ที่ยังไม่ได้สำรวจ ควรน่าที่จะมากกว่านี้นะครับท่านประธานครับ การที่รัฐรัฐหนึ่งนะครับ ประเทศประเทศหนึ่งนะครับมีพลเมือง มันมีพลเมืองที่มีความหลากหลายชาติพันธุ์ มีความหลากหลายวัฒนธรรมนะครับอยู่ในประเทศนั้นๆประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มี ความหลากหลายวัฒนธรรมมีหลากหลายชาติพันธุ์ ถือเป็นพหุวัฒนธรรมพหุวัฒนธรรมประเทศหนึ่งนะครับนั่นคือการได้เปรียบของประเทศไทยและครั้งนี้เราได้มีการศึกษาปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับท่านประธานครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าชาติพันธุ์คือใครหรือ ใครบ้างที่จัดว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แล้วมีปัญหาอะไรอยู่ทำไมจึงต้องศึกษา ในกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้บรรจุคำว่า กลุ่มชาติพันธุ์เป็นครั้งแรกของสภาผู้แทนราษฎรในชุดผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ชุดของเรานี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างมากนะครับและผู้แทนราษฎรทุกท่านที่จะหารือเป็นข้อสังเกตให้กับกรรมาธิการเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อีก6 ล้านกว่าคนที่กำลังเฝ้ารอปัญหาที่กำลังจะแก้อยู่นะครับ คำว่ากลุ่มชาติพันธุ์ก่อนหน้านะครับเราจะมีคำว่า ชาวเขา ชนเผ่าชาวไทยภูเขา นะครับณตอนนี้เราจะมารวมอยู่ในคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีตั้งแต่กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งอยู่บนดอยนะครับพื้นที่ราบชายฝั่งทะเล แล้วก็ อยู่บนเกาะนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ จำกัดความไว้คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความเป็นอัตลักษณ์มีวัฒนธรรมมีภาษา มีขนบธรรมเนียมประเพณีมีวิถีชีวิตดั้งเดิมที่มีความเหมือนกัน ประเด็นที่เราต้องศึกษาแก้ไขปัญหาของคณะกรรมาธิการคือ กลุ่มชาติพันธุ์ที่ผ่านมาหรือในประเทศไทยคือกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความเปราะบางนะครับเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีความไม่เท่าเทียมนะฮะด้านการเข้าถึงสิทธิต่างๆของรัฐนะครับ ยังไปไม่ถึงนี่คือข้อสังเกตและข้อศึกษาของ กรรมาธิการของเราและเราหวังว่าการศึกษาครั้งนี้นะครับจะเป็น ไฟคบเพลิงเพื่อนำทางในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และขอ ขอบคุณ ผู้อภิปรายทุกท่านที่จะมีข้อสังเกตข้อเสนอแนะเพื่อเป็นคัมภีร์ในการแก้ไขปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์ต่อไปครับ ท่านประธานครับ กรรมาธิการของเราได้เดินทางไป ศึกษารับปัญหาทุกกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกภาคใต้พี่น้องกลุ่มมันนี้ พี่น้องมอแกนมอแกลนชาวเลนะครับ ไปทางภาคเหนือ ก็ไปทุกกลุ่มชาติพันธุ์นะครับเราได้ศึกษาแก้ปัญหาแล้วนะครับว่า วิธีที่จะแก้ปัญหาแนวทางแก้ปัญหาได้ สรุปเป็นรูปเล่ม เป็นคัมภีร์หรือเป็นฉบับที่รายงานสู่สภานับเป็นโอกาสดีว่าหลังจากที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็เป็น หน้าที่จะเป็น เอกสารเป็นคัมภีร์ เป็นแบบฉบับในการออกกฎหมายต่างๆหรือนำไปเพื่อเป็นข้อมูลในการแก้ปัญหากลุ่มชาติพันธุ์ ที่ผ่านมาครับท่านประธานครับ การออกกฎหมายต่างๆนะครับนโยบายต่างๆที่ออกจากส่วนกลางนะครับความจริง คือปัญหาต่างๆที่ออกไปนะฮะการแก้ปัญหาโดยออกกฎหมายไปเราไม่ได้ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงแค่นั้นการออกกฎหมายมันจึงเป็นการออกหมายที่ออกกฎหมายที่ไปทับ นะฮะสิทธิ ไปกดทับไปลิดรอนสิทธิความเป็นดั้งเดิมของเขานะครับทั้งที่รัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 70 ได้บัญญัติเป็นกฎหมายสูงสุดปกครองประเทศคือรัฐพึงส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์นะครับแต่ในทางปฏิบัตินะครับกฎกระทรวงต่างๆนะครับยังเป็นอุปสรรคในการบริหารจัดการพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ยกตัวอย่างนะครับพรบป่าไม้อุทยานปี 62 เนี่ย จากที่กลุ่มชาติพันธุ์เคยอาศัยเป็นชาวพื้นเมืองกลุ่มดั้งเดิมเลยนะครับอยู่ก่อนกฎหมายแต่กฎหมายพรบตัวนี้ออกมาปุ๊บสิทธิ ในพื้นที่ดินวิถีชีวิตอัตลักษณ์ตัวตนของตัวเองสิ้นสภาพทันทีนะครับนี่ก็เป็นอุปปัญหาต่างๆที่ กรรมาธิการของเราได้ไปศึกษาแล้วว่านี่คือปัญหาแล้วเราได้ให้ข้อสังเกตต่างๆนะครับกรณีที่ หน่วยงานรัฐหรือมติครม.ต่างๆนะครับไม่ได้รับการแก้ไข ยกตัวอย่างนะครับ มติครม.ที่ 66/23 40 ปีมาแล้วนะครับในการเอาชนะ คอมมิวนิสต์นะครับส่งผล ทิ้งท้ายนะครับปัญหาที่ยังแก้ไม่หมดนะครับของพี่น้องผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ นี่ก็เป็นข้อคิดข้อหนึ่งว่าประเทศไทยนะครับเรามีประสบการณ์ความขัดแย้งทางความคิดวิธีจะแก้ปัญหาประเทศไทยณตอนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อสังเกตให้กับพวกเราที่เป็นคนไทยทุกท่านว่าเราผ่านความขัดแย้งมานะครับเราจะต้องข้ามความขัดแย้งและสร้างประเทศไทยนี้อย่างไรนะครับ หลายท่านก็ยังถูกทิ้งไว้ยังมีปัญหา การช่วยเหลือดูแลพี่น้อง ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยอยู่ก็นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับมติครม.ที่2 มิย. 53นะครับ คุ้มครองวิถีชีวิตชาวเลนั่นก็ยังไม่เป็นผลนะครับในทางปฏิบัตินะครับยังไม่มีเป็นผลเป็นรูปธรรม รวมกับ3 สิงหาคม 53มติครม.เหมือนกันครับเป็นมติครม.ที่จะส่งเสริมนะฮะคุ้มครองดูแลวิถีชีวิต กะเหรี่ยงวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง10 ปีมาเหมือนกันยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ผมหวังว่าการให้ข้อสังเกตของกรรมาธิการในกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรนับจากนี้ไปจะเป็น โอกาสดีที่เราจะมารื้อฟื้นนะครับแก้ไขปัญหาพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์โดยไม่แบ่งเขาแบ่งเราไม่เป็นชาวเขาชาวเราเราคือชาวเราชาวไทยด้วยกันนะครับ ก็จะฝากเป็นข้อสังเกตกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่า นี่เป็นครั้งแรกนะครับว่าประเทศไทยเราพูดเสมอว่าเราจะไม่ทิ้งพลเมืองไทยคนใดคนหนึ่งกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งทิ้งไว้ข้างหลังนะครับครั้งนี้เราจะไม่ทิ้งและเราจะทำให้เป็นรูปธรรมหวังว่าสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้ จะปฏิบัติและจะนำ ข้อสรุปรายงานของเราไปเป็นข้อสรุปเพื่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นผู้นำแห่งประชาธิปไตยและเป็นประเทศที่เป็นอารยะในแถวหน้าครับขอขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบ